โอเคสวัสดีค่ะนะคะเราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
Forte Music School นะคะครูอ้อมค่ะ
คุณอาค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิชาของโรงเรียนเรานะคะก็คือวิชาศิลปะนะคะเริ่มตั้งแต่เด็กได้กี่ขวบนะคะคุณหนา
6 ขวบค่ะตอนนี้
6 ขวบสตาร์ท6 ขวบนะคะคราวนี้นะคะอยากให้คุณหนาแนะนำตัวนิดนึงนะคะตอนนี้คุณหนาสอนอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ โอเคค่ะครูนะคะเป็นผู้ช่วยครูสอนศิลปะอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติบางกอกพัฒนานะคะทำงานอยู่ที่นี่มา5 ปีแล้วอะค่ะ
โอเค
ส่วนใหญ่ที่สอนเนี่ยก็คือสอนตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยตั้งแต่ Year 1 จนถึง Year 6 นะคะ
อ๋อเยาวันนี่ประมาณกี่ขวบนะคะครู
ใช่ ประมาณ น่าจะประมาณ6 ขวบมั้งคะ 5 6 ขวบ
อ๋อสตาร์ท 6 ขวบ 5-6 ข่วบโอเคฉะนั้นก็คุณอาจก็จะมีความรู้เชี่ยวชาญสำหรับเด็กประถมวัยนะคะแล้วก็คลาสที่เราจะเปิดนะคะ
ใช
คุณหนาคิดจากคอนเซปต์ที่บอกว่า รักวัวให้ผูกรักลูกอย่าให้มือถือ
ใช่อย่าเอามือถือให้ลูกเล่นค่ะ
โอเค อันเนี้ยพ่อแม่บางคนเข้าใจว่า ลูกเล่นมือถือก็ดีนี่ลูกได้ดูนั่นดูนี่แล้วก็อยู่นิ่งๆด้วย จริงๆแล้วอ้อมอยากจะบอกว่า สิ่งที่เอฟเฟกต์กับตัวนักเรียนนะคะหรือตัวลูกเราเนี่ยก็คือภาพต่อเฟรมในแต่ละอย่างที่เขาดูอ่ะอย่างในคลิปหนึ่งคลิปเนี้ย ภาพต่อวินาทีอ่ะค่อนข้างเร็วนะคะประมาณ
ใช่
20 กว่าเฟรมมั้งต่อนาทีซึ่ง
ใช่ 25 เฟรม
ภาพที่มัน เปลี่ยนเร็วๆแบบนี้นะคะจะมีผลกับสมองเขานะคะเด็กทุกคนเวลาเกิดมาเขามีเซลล์สมองเท่ากันแหละแต่ว่าสมองที่ดีคือมี ไซแนปที่ดีแล้วนะคะถ้า ลูกเราดูภาพที่มันเปลี่ยนเฟรมเร็วๆเขายังไม่ทันจะคิดยังไม่ทันจะจินตนาการฉะนั้นสมองที่ เด็กนั่งดูมือถือบ่อยๆเนาะเขาก็จะไม่ได้คุย ไม่ได้พูดไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ใช้สมองเต็มที่เหมือนเด็กที่เล่นปกติทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
นะคะฉะนั้นมือถือไม่เหมาะกับเด็กนะคะโดยเฉพาะ0 ถึง 2 ขวบไม่ควรให้ลูกดูมือถือเลย
ใช
นะคะ
่
คุณหมอบอกว่า10 นิ้วดีสมองดีใช่ไหมคะอันดา <laughs> อันนี้เรามีน้องอันดาอยู่ด้วยอันดากี่ขวบแล้วคะ
ได้กี่ขวบคะ
ไหนบอกคุณผู้ชมนี่ลูกอันดากี่ขวบแล้ว
ชูนิ้วหน่อยเร็วชูนิ้วกี่ขวบ
กี่ขวบ
อันนี้ปะ ไม่ใช่
<laughs> นี่ลูกสาวออฟเองนะคะคนนี้ 4 ขวบแล้วนะคะ
กี่ <laughs> อ่า
ก็ เด็กยิ่งได้เล่นนะคะได้ใช้10 นิ้วเนี่ยก็จะได้มีใช้สมองเยอะฉะนั้นศิลปะก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่จะพัฒนาสมองให้ลูกเราได้นะคะโอเคค่ะและในคอร์สที่คุณหนาออกแบบไว้ให้เด็กๆได้เล่นได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะ มีชื่อคอร์สว่าทรงหรรษา ก็คือเราจะ
โอ้
เอารูปทรงเลขาคณิตอะค่ะ เราจะมาค้นหารูปทรงเลขาคณิตในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา อย่างเช่นหน้าน้องอันดาเนี่ย
เป็นวงกลม
ใช่
<laughs> เป็นวงกลมใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
มีดวงตากลมๆใช่ไหมคะ
ถ้าเด็กๆนึกถึงพิซซ่า พิซซ่าก็จะเป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ แต่พอเราหั่นพิซซ่ามาเป็น8ชิ้นแล้ว
โอ้
พิซซ่าก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม
อืม
แล้วเราก็จะ
น่าทำ
คือ concept ของการใช้ shape ในการที่เอามาประกอบเป็นรูปเนี่ย มันจะต่อยอดไปในถึงตอนที่ถ้าเกิดน้องโตขึ้น น้องอยากจะวาดรูปจริงจังอะไรอย่างนี้ มันก็สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อยอดในการที่เขาจะไปพัฒนาเรื่องการวาดรูปในอนาคตได้อะค่ะ
นี่ยกตัวอย่างวงกลมให้คุณอาดูเลยวงกลม
เย
อันนี้สีอะไรลูก
้
สีส้
สีส้
ม
ม
ซึ่งเด็กๆเขาจะดูจากสิ่งใกล้ๆตัวของเขา
ใช
มันก็จะแมทกับชีวิตประจำวันเขาด้วยนะคะ
่ ใช่ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะ อันนี้เรามีของจริงมาให้ดูเลย ก็คือจะเป็นสมุดชุดสมุดสเก็ตแบบนี้นะคะ
ว้าวน่าใช้จังเลย
คือน้องๆก็จะได้ อันนี้1ชุดเลย แล้วก็ที่พิเศษก็คือ คอร์สเนี้ยเราก็จะเอารูปของที่น้องๆวาดและออกแบบเองเนี่ย ไปเพ้นลงถุงผ้า ซึ่งจบคอร์สแล้วนักเรียนทุกคนก็จะได้ถุงผ้ากลับไปใช้ เพื่อเป็นการลดโลกร้อนไปในตัวด้วยนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเราก็ต้องพกถุงผ้านะคะ อย่างไปร้านสะดวกซื้อไปห้างสรรพสินค้าต่างๆ ไม่แจกถุงพลาสติกแล้วนะคะ ทุกคนช่วยกัน ฉะนั้นการที่เรา มีถุงผ้าแล้วเป็นถุงผ้าแบบที่เราออกแบบเอง ลูกเราเพ้นเองเนี่ย อันนี้เก๋มากนะคะ
ใช่
เด็กๆเขาจะได้ความคิดสร้างสรรค์เนาะ แล้วก็ได้ใช้จินตนาการ ครูจะให้โจทย์มาง่ายๆ แล้วเด็กก็ทำตามจินตนาการของเขานะคะ พอทำเสร็จเขาก็ได้ self-esteem ด้วยรู้สึกความภูมิใจในตัวเอง
ใช่ แล้วมันจะเป็นงานแค่ชิ้นเดียวนะคะ มีอยู่ชิ้นเดียวในโลกที่เป็นของเขาเอง
<laughs> ไหมอันใดอยาก paint บ้างไหมคะ อยากเล่นไหม อยากเล่น
อยากไหม
เล่นเล่นซนมากเลยเนี่ย <laughs> เพราะวัยนี้ก็จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งของเด็กเล็กนะคะสำหรับ 3-4 ขวบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
คอร์สจะเป็น paint ถุงผ้าแล้วก็เรียนรูปทรงก็จะเป็นของเด็ก6 ขวบขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งราคาเนี่ยเราทำราคา 3,000 บาทนะคะ เรียน 4 ครั้งนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อนะคะ เม้นต์มาใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ โอเค แล้วคุณแม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็อยากจะฝากไว้นะคะ คือศิลปะเนี่ยเป็นสิ่งที่นอกจากที่เด็กๆจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วเนี่ย ยังสามารถช่วยในเรื่องของอารมณ์เขาทำให้เขาเนี่ย มีพัฒนาการในด้านของอารมณ์แล้วก็ได้ฝึกสมาธิไปในตัวด้วยอะค่ะ ซึ่งถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะส่งเสริมให้ลูกมีกิจกรรมเสริม นอกจากการเรียนด้านวิชาการอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับอนาคตของลูกหลานทุกคนเลยอะค่ะ
ได้แล้วอย่างที่ย้อมบอกไปนะคะ10 นิ้วดีสมองดีนะคะ มาเรียนศิลปะกันนะคะคราวนี้เราอยู่กับคุณอานะคะเดี๋ยวคุณอาจะมาสาธิตการวาดรูปแบบง่ายๆให้เด็กๆดู
ใช่
วันนี้จะเป็นรูปอะไรดีคะ
อืมเอารูปน้องหมีก่อนแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคเราก็จะเริ่มจากวาดเชฟง่ายๆนะคะ เป็นวงรีนะคะ เริ่มจากที่หน้าเขาก่อน ก็คืออันนี้เราก็จะใช้เส้นร่างนะคะ แล้วก็ตัวก็จะเป็นวงรีเหมือนกัน แต่ว่าจะตัดกันเป็นแนวตั้งนะคะ
อ๋อ
แล้วจากนั้น หูนี่จะออกกลมๆนิดนึง อุ๊ย หูใหญ่ไปหน่อย ลบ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 น้องหมีเขาหูจะไม่ใหญ่มากค่ะ ประมาณครึ่งวงกลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่รายละเอียด เป็นท้อง ทำลูกกระตานะคะ จริงๆ ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเขาจะชอบตาโตๆใช่ไหม แต่ว่าเราจะชินกับตาเล็ก
อืม
ๆ แล้วก็จมูกโตๆนิดนึง นี่นะคะ
โอ้เริ่มน่ารักแล้วค่ะ
นี่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้
อื ม
แล้วก็จะเติมองค์ประกอบของน้องหมีเนี่ย หลักๆจะเป็นวงรีอะค่ะ
อ๋อ
ที่จะเอามาประกอบกัน แล้วก็จะทำให้เป็นรูปร่าง
โอ้น้องหมีมีแขนแล้วใช่ไหมคะอันดา
ใช่
อืม
แล้วก็นี้ก็จะเป็นว้งรีเหมือนกัน
โอ
แต่ว่าเราจะตัดส่วนที่มันซ้อนกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ลงไป แล้วก็เท้า
โอ้โหอันดาอยากวาดได้ไหมลูก
เพิ่มให้เขาน่ารักน่ารักนิดนึงก็คือต้องทำขาใหญ่ๆอ้วนๆนิดนึงนะ อันดาอยากวาดไหมคะ
ได้ไหม
จะวาดผี
ฮะ <laughs> อะไรนะคะ
วาดผี
วาดผี
อยากวาดผี
วาดผีเป็นตัวดำๆไม่เน็ต
หรอ
เอาวาดพี่หมีก่อนพี่หมีนะ
วาดพี่หมีก่อนลูกวาดพี่หมีก่อน
พี่หมีน่ารัก
อ่ะแล้วเสร็จแล้วพอเราได้รูปทรงแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นรูปน้องหมีแล้วเราก็จะเติมสิ่งที่เรียกว่า texture นะคะ หรือว่าเป็นผิวของเขา ก็ทำให้เขาดูเป็นแบบ
อ๋อขนปุยปุย
มีเป็นขนขน แบบเหมือนแบบเป็นขนปุยปุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าวาดจริงๆก็เด็กๆก็จะได้ลงสีด้วยนะคะ
อ่าน่าสนุกจังเลยค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปใส่แบบว่าเยอะมากเดี๋ยวมันจะดูวุ่นวาย
นี่
น่ารักไหม
แต่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครชอบแนวไหน
อืม
เราก็จะ
นะชอบเนี่ยผี
จะชอบผี
ชอบผี
อนาตาโต
เราจะเลี้ยวมากเลยอะแบบ <laughs> เดี๋ยวคุณอาแถมผีให้อันดาตัวหนึ่งดีปะ
ดี
โอ้โหไม่มีปฏิเสธเลยอะ
ให้อยู่เป็นเพื่อนพี่หมีใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ซอมบี้ด้วย
ซอมบี้ด้วยไม่เอาเอาผีพ่อผีพ่อ
ผีกับซอมบี้
อ๋อพี่หมีมีขนปุยปุยแล้วน่ากอดมากเลย
ใช
อันจะเอาซอมบี้
่ ทำให้เขาดูแบบว่ามีเป็น texture มีรายละเอียดนิดนึง
อืม โอ้
ก็แบบถ้าง่ายๆก็ประมาณเนี้ยค่ะ
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยววาดผีให้น้องอันดาอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นเพื่อนพี่หมีด้วย ผีแบบนี้นะผีในแพ็คแมนไม่รู้อันดารู้จักไหมอ่ะ
เอาผีทำไปตายแล้วกัน
นี่ไงอันดา
อันดารู้จักไหมอ่ะ
ตาโตด้วยเห็นไหม โอ้ผีเขามองพี่หมี
เมื่อขอย่าทำผีให้แต่ไม่ได้ผีรูปนี้
หืม อะไรนะคะ
แต่มันมีขาด้วยนะตัวปี
ผีต้องมีขาด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะ
ขาต้องใหญ่ๆ
เอาขาใหญ่ๆด้วยโอเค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  อันนี้เธอ request นะคะเราก็จะทำตามที่เธอ request นะคะ ใหญ่ๆหน่อยเนาะ มันจะไม่แปลกหรอลูก ใหญ่พอยัง
น่ารักยังคะ
มีแขนไหมผีมีแขนปะ แขนแบบไหนอะแขนใหญ่แขนเล็ก
ขายาว
แขนยาว
เว้ย ดูสิ ดูสิ
ผีมากดไลค์ตรงนี้ดีไหม ผีกดไลค์ด้วย ดีวะ ดี
ยิ้ม
โอเคไหมคะ
โอ้คุณอาเก่งจัง
อ่ะผีมีสติกเกอร์หัวใจตรงแก้มให้หนึ่งอันโอเคปะ
อื
โอเคนะคะ
ม โอ เคสวยงามมากค่ะน่ารักจังเลย
โอเค ตรงนี้ค่ะ